สวัสดีครับผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราพาไปติดตั้งแอร์แล้วรู้จักเจ้าตัววัดอุณหภูมิกันนะครับก็เป็นตัววัดอุณหภูมิ Tasco black นะครับ ที บี เอ ห้าสิบ นะครับตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิตอบสนองได้ไวนะครับวัดได้ไวโอเค ครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำงานกับเจ้าตัว ที บี เอ ห้าสิบ ตัววัดอุณหภูมิครับตัววัดอุณหภูมิก็เป็นตัววัดความเย็นหน้าแอร์บางทีเราก็ไม่ต้องเถียงกับลูกค้านะครับแล้วเราก็ไม่ต้อง ดูว่าแอร์เย็นไม่เย็นโดยใช้ความรู้สึกนะครับเราก็ใช้เครื่องมือเป็นตัววัดส่วนเครื่องมือก็มีความสำคัญคือเครื่องมือที่เราใช้วัดแล้วไวตอบสนองได้ไวเป็นเครื่องมือที่ดีก็จะให้การทำงานเราทำงานเร็วยิ่งขึ้นนะครับส่วน ตัวก่อนที่ช่างบอยใช้ก็เป็นตัวตอบสนองช้าเวลาเราวัดเราก็ต้องรอนานกว่าจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับอุณหภูมิเดี๋ยวเราจะมาลองเจ้าสองตัวนี้แล้วก็ลองเทียบการตอบสนองการทำงานของตัววัดอุณหภูมิดูนะครับส่วนหน้าเครื่อง หน้าเครื่องแอร์ส่วนมากก็จะออกมาประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับความเย็นหน้าเครื่องแอร์ครับลมกลับก็คืออุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้อง สามสิบ ลมกลับก็ต้องมาก มากกว่ากันต่างกัน สิบถึงสิบห้า องศานะครับถือว่าโอเคใช้งานได้เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวนี้กันครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาแกะเจ้าตัว Tasco black ที บี เอ ห้าสิบ นะครับก็ตัวนี้ซื้อมา สามพันสองร้อย บาทนะครับก็เป็นราคากลางๆนะครับราคาก็อาจจะบวกลบประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวนี้ ครับที่ซื้อมากล่องก็จะเป็นตัวสีดำนะครับแล้วก็ ที บี เอ ห้าสิบ นะครับ Fast Temp Air นะครับก็เป็น ดิจิตอลเทอร์โมสตัทที่วัดอุณหภูมิได้รวดเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าตัวนี้ออก แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นโพบ หัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ Type K ฟังเขามานะครับเพราะว่า Type K ตอบสนองได้รวดเร็วนะครับก็เป็นคล้ายๆกับเจ้าตัว Tasco Japan นะครับที่ว่ารุ่นอาจารย์ใหญ่ๆช่างเก่งๆหลายๆคนมีฝีมือมากมายใช้นะครับหัวโพบ ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นราคาย่อมเยาถ้าเกิดตัวนั้นก็ราคาจะประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็แค่ สามพัน เราก็ซื้อได้แล้วก็ ตอบสนองได้รวดเร็วนะครับโอเคการใช้งานก็เสียบเข้าไปนะครับตำแหน่งนี้ ส่วนตำแหน่งก็ไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะครับ เพราะว่าจะมีใหญ่กับเล็กอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้าเกิดเรากลับข้างก็จะเสียบไม่เข้า โอเคนั่นเอง เสียบเข้าไปแบบนี้ การเปิดก็กด on ครับ เครื่องก็จะเปิด สามสิบสี่จุดเจ็ด องศา ก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับ ร้อนมากครับ ตัวนี้ก็จะต่างกัน มีความแตกต่างกัน นิดหน่อย โอเค ไม่ถึงหนึ่งนะครับ ไม่ถึงหนึ่งองศา สามารถเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์ได้นะครับ การเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์ก็คือกด ให้ขึ้นโฮก่อนนะครับ ให้ให้ขึ้น H O L D ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างบอยจะกดให้ดู ชึบ พอขึ้นตัวนี้เราถึงกดเปลี่ยนเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นองศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสาม นะครับ เป็นองศาฟาเรนไฮต์ อยากเปลี่ยนกลับก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดที่ขึ้นโฮ แล้วก็กดฟึบ ก็เป็น องศาเซลเซียสเหมือนเดิม โอเค การปิดเครื่องก็คือ กด ให้เหมือนเดิมนะครับ กดให้ขึ้น H O L D เหมือนเดิมปุ๊บ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วินาที เจ้าตัวนี้ก็จะดับไปนะครับ ตอนนี้ร้อนเลยทีเดียวนะครับ สามสิบสี่ องศานี้อากาศร้อนมาก เครื่องปรับอากาศส่วนใหญ่ก็ การแลกเปลี่ยนความร้อนที่ เครื่องก็ดับไปแล้วนะครับ เครื่องปรับอากาศส่วนใหญ่การแลกเปลี่ยนอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดห้องได้ สามสิบสี่ หน้าเครื่องก็จะออกประมาณ ยี่สิบสี่ หรือว่า สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งอุณหภูมิลดหน้าเครื่องก็ยิ่งออกเย็นนะครับ มากเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามา เช็คความเปลี่ยนแปลงว่าการตอบสนองมันไวไหมโอเค ครับ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปห้องแอร์นะครับ สำหรับ Tasco ก็อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบห้า นะครับ สามสิบสี่ ตีว่า สามสิบห้า ตัวนี้ก็ สามสิบห้าจุดสี่ เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในห้องแอร์แล้วดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตัวไหนจะเปลี่ยนแปลงไวเนาะไป อันนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องแอร์แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ Tasco Black ก็เริ่มอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะครับ ก็ลดลงไปเรื่อยๆ ของ Unity ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ สามสิบสี่ ก็ลดลงมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาประมาณ เกือบพันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ สามพัน กว่าบาท มันก็ตอบสนองได้รวดเร็วต่างกันอยู่แล้วนะครับ เวลาเราวัดหน้าแอร์เราก็ไม่ต้องคอยนานนะครับ ถ้าเกิดช่างแอร์ใช้เครื่องมือดีก็มันทำให้เราทำงานได้เร็ว แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพเนาะ ตอนนี้ห้องก็อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาใช่ไหมครับ ช่างบอยบอกว่าความแตกต่างระหว่างหน้าแอร์กับอุณหภูมิห้องต้องต่างกัน สิบ ถึงประมาณ สิบห้า องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดหน้าแอร์กันดูนะครับ หน้าแอร์ต้องได้ประมาณถ้า สิบเอ็ด ก็ดีนะครับ ถ้า สิบเอ็ด นี่จะต่างกันประมาณ สิบห้า องศาเลยนะครับ โอเค ลองวัดหน้าแอร์ดูครับ สำหรับหน้าแอร์ของ ไซโจเดนกิชัวอินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้ก็ได้ ประมาณ สิบแปด สิบแปดจุดเจ็ดจุดหก องศานะครับ ซึ่งแน่นอน แอร์ไม่เย็น <laughs> ก็เดี๋ยวเราต้องไปเช็คดูนะครับว่าแอร์มีปัญหาอะไรทำไมมันได้น้อยใช่ไหมครับ ปกติหน้าแอร์ก็ต้องได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ ถือว่าเย็นแต่ว่าถ้าให้ดีเลยก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ด องศานะครับ ตอนนี้ได้ สิบแปดจุดแปด ก็เดี๋ยวช่างบอยจะไป แก้เจ้าตัวนี้นะครับว่าทำไมมันไม่เย็น โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูแอร์กีกันหน้าเครื่องของแอร์กีว่าเย็นขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดหน้าเครื่องแอร์กีกันนะครับ ก็เป็นห้องนอนช่างบอยเองนะครับ โอ้เย็นมากเลยครับหน้าเครื่อง อืม สิบสามจุดห้านะครับ โอ้ได้ สิบสามจุดห้านะครับ ถือว่าทำความเย็นได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูอุณหภูมิห้องนะครับ เอ้ยต้องจิ้มอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ยี่สิบห้า องศา อ่า ยี่สิบสี่ องศา ครับ ก็เจ้าตัว Tasco Black อ่า ตัววัดอุณหภูมิตัวนี้ก็ตอบสนองได้เร็ว แล้วก็วัดอุณหภูมิ ห้องได้ดีเลยนะครับ ถ้าว่า ยี่สิบสี่ องศาลูกค้าก็พอใจแล้วนะครับ เพราะว่าแอร์เย็น แน่นอนนะครับ สำหรับหน้าเครื่องก็ต่างกัน หน้าเครื่องได้ สิบสาม ต่างกัน สิบเอ็ด อ่า ถือว่าผ่านนะครับ ผลการทดสอบแอร์โอเคเลย ถือว่าแอร์ทำงานเยี่ยมครับ โอเค ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว Tasco Black ตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงก็น่าใช้ไหมก็พิจารณาเอาเองนะครับ โอเคสำหรับงานวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเอ่อ ไม่มีที่ยืดนะครับ เพราะว่า ราคาไม่แพงมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นหนึ่งหรือว่าแพงกว่านี้ก็จะมีเสายืดออกไปนะครับ ก็ตัวนี้ใช้เอื้อมเอาระบบเอื้อมเอา